สมิงเขาขวาง เรื่องราวของลุงยักษ์สมัยยังเป็นทหาร ก่อนจะกลับมาเป็นเรื่องราวของธี่หยด เรื่องจะเล่าถึงจ่ามหันต์ชายวัยกลางคนที่เพิ่งออกจากราชการ กลับมาใช้ชีวิตอย่างชาวไร่ทั่วไป อีกทั้งยังประกอบอาชีพเป็นหมอยาพื้นบ้าน จนเป็นที่นับหน้าถือตาของชาวบ้านทั่วไป จนวันหนึ่ง ร้อยโทฤทธิ์เพื่อนเก่าได้เดินทางกลับมาหาพร้อมชายหญิงคู่หนึ่งที่มีท่าทีดูหวาดกลัว เพียงคำคำแรกที่ชายคนนั้นได้เอ่ยว่าเขาขวาง จ่ามหันต์ก็พอจะเดาเรื่องราวได้ทันทีว่าต้องมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้นแน่ แถวเขาขวางเป็นที่เลื่องลือว่ามักจะมีชาวบ้านถูกสัตว์ป่าทำร้ายอยู่บ่อยครั้ง แต่ในครั้งนี้เหตุการณ์ต่างกันออกไป เมื่อชาวบ้านแถวเขาขวางได้พบกับชายสูงวัยปริศนาที่ไม่ค่อยพูดจาคนหนึ่ง มีแต่เสียงกรนคล้ายเสียงคำรามอยู่ในลำคอ แต่ในจังหวะที่พวกเขาจะขอแยกตัวย้ายออกไป ชายคนนั้นก็อันตรธานร่างหายไป และกลายเป็นร่างของเสือโคร่งตัวใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในโพรงหญ้า มันกระโจนใส่พวกเขาและกัดเข้าไปที่ลำคออย่างจัง จนชาวบ้านหลายคนเสียชีวิต สภาพศพถูกทำร้ายและกัดกินอย่างน่าสยดสยอง ส่วนคนที่เหลือก็ต้องรีบวิ่งหนีตายกันกระเจิดกระเจิง ชาวบ้านจึงปักใจเชื่อทันทีว่า นี่คือฝีมือของเสือสมิงอย่างแน่นอน ทางการที่ไม่เชื่อและมั่นใจว่าเป็นฝีมือของสัตว์ป่า จึงได้ส่งกำลังทหารและกรมป่าไม้ ออกปูพรมตามหาทั่วเขาขวาง แต่ก็ไม่พบร่องรอยของสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่เลย ทิ้งไว้แต่เพียงตำนานสมิงเขาขวางมานับแรมปี จนไม่กี่วันที่ผ่านมา เหตุการณ์เดิมก็ได้เกิดขึ้นซ้ำอีกครั้ง พ่อตาของชายคนดังกล่าว ก็ได้ถูกทำร้ายจากเสือสมิงยังไม่ทันตั้งตัว เขาและเมียโชคดีที่หนีมาได้ ร้อยโทฤทธิ์เป็นทีมแรกที่ได้เข้ามาสำรวจ จึงได้มาขอคำปรึกษากับจ่ามหันต์ จ่ามหันต์จึงตกลงที่จะช่วย พร้อมหยิบปืนสั้นโบราณติดตัวไปด้วย ข่าวลือของสมิงเขาขวางได้ดังกระฉ่อนไปทั่ว จนไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปหาของป่า ปฏิบัติการออกล่าสมิงร้ายจึงได้เริ่มต้นขึ้น โดยลุงยักษ์ที่เป็นนายทหารหนุ่มณเวลานั้น ก็ได้อยู่ในทีมนี้ด้วย เพราะลุงยักษ์ก็เป็นหนึ่งในคนที่เห็นเสือตัวใหญ่ตอนออกสำรวจก่อนที่จ่ามหันต์จะมาถึง โดยความที่เป็นคนใจนักเลง ใจห้าวหาญไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ลุงยักษ์ได้ประกาศก้าวไปว่า กูไม่กลัวหรอกว่าจะเป็นเสือสมิงหรือผีห่าซาตานที่ไหน ถ้าในตอนนั้นเมื่อกลางวันที่กูเห็นมันอยู่หลัดๆ กูมีไรเฟิลอยู่ในมือแล้วก็ ไม่ต้องเดือดร้อนเดินเข้าป่ากันแบบนี้แล้ว จะสอยมันให้ดิ้นไปเลย ภารกิจก็จะจบ ทุกคนกลับบ้านกันได้ หน่วยล่าเสือสมิงทั้ง8คนเริ่มออกเดินเข้าป่า โดยในขณะนั้นเมฆฝนก็กำลังตั้งเค้าดูเหมือนว่าจะตกลงมา ชาวบ้านเชื่อว่ามันเป็นลางร้าย และชาวบ้านก็ยังเชื่อว่าป่าแห่งนี้เจ้าที่แรงมาก แต่จ่ามหันต์ก็ยังไม่ยอมลดละความพยายาม เพราะวันที่เกิดเหตุส่วนใหญ่มักจะเกิดในวันที่ฝนพรำ แผนการของพวกเขาคือแบ่งออกเป็น2ทีม เพื่อกระจายกำลังสำรวจป่าตามหาเสือร้าย และนัดพบกันที่ห้างส่องสัตว์หลังเขาก่อนตะวันตกดิน ทีมของจ่ามหันต์จะมียักษ์ รง และชัด พรานป่าท้องถิ่นที่ชาวบ้านเลื่องลือว่าเก่งฉกาจที่สุดในย่านนี้ ส่วนอีกทีมจะนำโดยร้อยโทฤทธิ์ จ่าแซม น้อย และลูกน้องอีกหนึ่งคน ในขณะที่ทีมผู้ล่ากำลังเดินเข้าไปในป่าลึก ชัดก็ได้สะกิดให้จ่ามหันต์มองดูเงาตะคุ่ม คล้ายคนที่แอบซุ่มอยู่ที่ใต้ร่มไม้ไกลๆ แต่แค่พอกระพริบตา เงานั้นก็อันตรธานหายไป เหมือนว่ามันตั้งใจปรากฏตัวให้พวกเขากลัวและหวั่นไหว ว่าใครกันแน่ที่กำลังอยู่ในฐานะของผู้ล่า ในวันนี้ป่าที่เคยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่ากลับเงียบกริบ ไม่มีแม้แต่เสียงนกร้องหรือริ่งเรไร อันเป็นสัญญาณไพร มีเพียงเสียงฝนตกมากระทบพื้นดิน ในขณะที่พวกเขากำลังเดินสำรวจป่ากันอยู่ ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาแต่ไกล ทีมของลุงยักษ์ได้รีบวิ่งปรี่ไปตามเสียงทันที เป็นไปได้ว่าทีมของร้อยโทฤทธิ์กำลังปะทะอยู่กับอะไรบางอย่างอยู่เป็นแน่ พวกเขาวิ่งตามไปอยู่พักใหญ่จนเสียงปืนได้เงียบไป แต่เมื่อพวกเขาไปถึงกลับไม่พบอะไรอยู่ที่นั่นเลย ฝนที่ตกมาได้ชะล้างรอยจนไม่เหลือ แต่สิ่งที่พอสังเกตได้ชัดเจนที่สุด คือรอยอุ้งเท้าของเสือ ที่บ่งบอกถึงขนาดอันใหญ่มหึมาของมัน พรานชัดคาดว่ามันน่าจะสูงไม่ต่ำกว่าเมตรครึ่ง ความยาวอาจจะทำลายสถิติเสือโคร่งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตที่ทุกคนเคยเห็นเลยก็ว่าได้ ทีมของยักษ์และจ่ามหันต์ตัดสินใจที่จะเดินไปยังห้างส่องสัตว์ที่เป็นจุดนัดพบทันที เนื่องจากตะวันใกล้จะตกดินเต็มทีแล้ว แถมยังมีรอยคนเดินนำหน้าไปยังห้างส่องสัตว์ด้วย แต่เมื่อพวกเขาไปถึงจุดนัดพบกลับไม่พบใครเลย ท้องฟ้าก็เริ่มที่จะมืดเต็มที พรานชัดจึงได้แนะนำให้ทุกคนขึ้นไปดักซุ่มรออยู่บนห้าง และห้ามก่อไฟเด็ดขาด เพราะกลัวว่าไอ้พยัคฆ์ร้ายจะไม่หลงกลเผยตัวออกมาเป็นแน่ ส่วนพรานชัดจะอาสาไปดูที่จุดขัดห้างอื่นด้วยตัวคนเดียว เพื่อหวังว่าจะเจออีกทีมหนึ่ง <laughs> ไม่ต้องกังวลหรอกจ่า ป่าคือบ้านของผม นี่คือประโยคสุดท้ายที่พรานชัดได้ทิ้งไว้ก่อนที่จะเดินหายเข้าไปในป่า ในขณะที่ซุ่มรออยู่บนห้างส่องสัตว์ท่ามกลางความมืดที่ปกคลุมและเคลือบไปด้วยความเครียดความกังวลยักษ์ทหารหนุ่มก็ยังห้าวไม่เลิกพยายามพูดสิ่งต่างๆซึ่งสามารถปลุกขวัญและกำลังใจให้เพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีอีกทั้งยังเผยให้ทุกคนรู้ว่ายักษ์เป็นคนที่รักในการเป็นทหารมากแต่สิ่งที่รักเหนือกว่าสิ่งอื่นใดคือครอบครัวในขณะที่กำลังพูดพลางหัวเราะพลางกันอยู่ทุกคนก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนึ่งมาทางต้นไม้ที่เขาอยู่ยักษ์จ่ามหันและโรงต่างตกใจเมื่อได้ยินเสียงนั้นแต่ก็ยังมีสติมากพอที่จะหยิบปืนคู่ใจจะรดไปตามทิศทางของเสียงแต่ก็โชคดีที่ร่างที่ปรากฏตรงหน้าคือร้อยโทฤทธิ์และน้อยผู้ติดตามทีมมาสมทบกับผานชัด ทุกคนต่างดีใจและรีบออกปากให้ขึ้นมาพักบนห้างส่วนน้อยและผานชัดจะขอออกตามหาสมาชิกคนอื่นต่อและจะขึ้นไปที่ห้างอีกที่และจะกลับมารับในตอนเช้า หลังจากนั่งพักจนหายเหนื่อยร้อยโทฤทธิ์ก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่พวกเขาได้พบกับเสือโคร่งตัวใหญ่มหึมาตัวหนึ่งอยู่ไกลๆแต่เมื่อจ่าแซมลูกน้องในทีมเห็นเข้าก็ไม่รอช้าซัดไรเฟิลคู่ใจออกไปใส่ไอ้โคร่งยักษ์ทันทีหลังจากนั้นหากกระสุนจากทีมร้อยโทฤทธิ์ก็ได้สาดตามเข้าไปอย่างไม่ยั้งแต่ไอ้สมิงร้ายกลับไม่ตายและยังหายตัวเข้ามาโผล่ให้เห็นในระยะประชิดทำให้ทีมลูกน้องทุกคนวิ่งหนีกันป่าราบโชคดีที่ตัวร้อยโทฤทธิ์และน้อยวิ่งหนีรอดมาได้จนมาเจอกับพานชัดและได้พามาถึงที่นี่ เวลาได้ล่วงเลยไปจนเกือบ4 ทุ่มพวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาทางห้างอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องมีสัญญาณอะไรปืนทุกกระบอกก็ได้จ่อไปตามทิศทางของเสียงทันทีแต่คนที่เดินมาคือจ่าแซมเพียงลำพัง เขาได้อ้อนวอนให้ใครสักคนลงมาช่วยทีเพราะน้อยกำลังบาดเจ็บอยู่ที่ห้างส่องสัตว์อีกที่หนึ่งหมวดฤทธิ์ได้เตรียมอุปกรณ์ทำแผลเพื่อส่งให้จ่าแซมอย่างรวดเร็วยักษ์ได้ออกปากจะอาสาไปช่วยและกำลังจะกระโดดลงไปแต่จ่ามหันได้คว้าคอเอาไว้อย่างไว มหันพินิจเพ่งมองด้วยความฉงนและสงสัยจ่าแซมจึงได้ตะโกนขึ้นมานี่เพื่อนผมเจ็บจนเจียนตายอยู่แล้วรีบเอาอุปกรณ์ปฐมพยาบาลมาเดี๋ยวนี้จ่ามหันสั่งให้ยักษ์จุดคบไฟในมือทันใดนั้นก็โยนคบไฟลงไปให้จ่าแซมที่อยู่ด้านล่างสะเก็ดไฟที่กระจายเมื่อกระทบพื้นทำให้จ่าแซมสะดุ้งเฮือกและด่าจ่ามหันออกไปทันทีเฮ้ยเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเดี๋ยวไฟก็ไหม้ป่ากันพอดีจ่ามหันได้ตอบสวนไปทันทีว่าไอ้แซมเอ็งอย่ามาพูดให้ขำฝนตกขนาดเนี้ยถ้าคบไฟอันกระจิ๋วเดียวแค่นี้มันทำให้ไฟไหม้ป่าได้ก็ให้มันรู้ไว้สิวะแต่ถ้าว่าเอ็งกลัวนักนะ เอ็งก็ดับคบไฟนี่ทีสิเอาไปจุ่มตรงแอ่งน้ำตรงนั้นไป แต่จ่าแซมก็ไม่ยอมทำร้อยโทฤทธิ์โมโห สั่งให้จ่ามหันต์ลดปืนลงจ่ามหันต์ลดปืนลง แต่ไม่ได้ลดเพื่อเก็บ แต่เพื่อเล็งให้องศาแม่นยำมากขึ้น และแน่ใจว่าถ้าโดนไปจะตายแน่ๆ ทันใดนั้นเสียงกัมปนาทจากลูกซองคู่ใจของจ่ามหันต์ก็ได้ดังสนั่นลั่นป่าขึ้นจ่าแซมกระโดดถอยหนีอย่างรวดเร็ว จากที่อยู่ใต้ต้นไม้ ตอนนี้เขาอยู่ห่างออกไปหลายเมตร จากการกระโดดเพียงก้าวเดียว เขาเปลี่ยนจากการยืนสองขาเป็นสี่ขาทันที ตาเป็นประกายแวววาว จ้องมาที่จ่ามหันต์ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ คบไฟที่พื้นส่องแสงสว่างทำให้มองเห็นว่ามือของจ่าแซมมีลวดลายคล้ายกับเสือโคร่งจ่ามหันต์รีบเปลี่ยนกระสุนลูกใหม่ใส่ลำกล้องทันที แต่ใครจะรอให้ถูกยิงล่ะ ไอ้สมิงร้ายในร่างจำแลงได้รีบกระโดดหนีหายไปในป่าทึบทันที แต่ในขณะเดียวกัน กระสุนจากลูกซองของยักษ์ได้พุ่งตรงแหวกอากาศฝ่าความมืดมาหาเจ้าสมิงทันที เสียงร้องคำรามกึกก้องด้วยความเจ็บปวด ได้แผ่ออกมาจนสนั่นลั่นป่า ร่างอันใหญ่โตได้ร่วงลงไปล้มกลิ้งล้มหงายอยู่ที่พื้น ปรากฏผ่านไฟฉายจางๆของจ่ามหันต์ทำให้ทุกคนได้แต่ตะลึงงัน กระสุนได้เจาะไปที่ช่วงท้องของมัน เมื่อเหล่าคณะติดตามสมิงร้ายได้สติจากเสียงสั่งยิงของจ่ามหันต์หลังจากนั้นเสียงรัวปืนจากคณะล่าสมิงก็ได้บรรเลงรัวใส่เจ้าสมิงร้ายทันที แต่น่าเสียดายมันหนีล่องหนเข้าป่าไปจนได้ จ่ามหันต์ยังคาใจและคิดอยู่นาน แต่โดยความคิดที่อยากจะจบชีวิตมันให้ได้ภายในวันนี้ เพราะกลัวว่ามันจะย้อนกลับมาทำร้ายอีกครั้ง และเป็นห่วงสมาชิกคนอื่น จ่ามหันต์จึงขออาสาสมัคร คนที่จะร่วมติดตามไปจบชีวิตไอ้พยัคฆ์ร้ายลงด้วยกัน พลทหารยักษ์และร้อยโทฤทธิ์จึงอาสาจะไปด้วย ส่วนรงให้อยู่เฝ้าห้างไว้ คณะติดตามเจ้าเสือลำบากออกตามหาจนมาถึงห้างส่องสัตว์อีกที่หนึ่ง สิ่งที่เห็นคือรอยเลือดที่ไหลออกมาเป็นทางจากบนต้นประดู่ที่ขัดห้างไว้ เลือดไหลย้อยลงมาจนถึงด้านล่าง ยักษ์อาสาขึ้นไปดูด้านบนด้วยตัวคนเดียว ปรากฏเห็นร่างของจ่าแซมนอนแน่นิ่งอยู่ ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนของน้อยขอความช่วยเหลืออยู่ ด้วยความที่เป็นคนใจร้อน ร้อยโทฤทธิ์จึงวิ่งออกไปตามเสียงทันทีจ่ามหันต์รีบวิ่งตามไปอย่างรวดเร็ว และสั่งให้ยักษ์รีบตามมา จ่ามหันต์ที่วิ่งฝ่าความมืดและสายฝนตามไปอยู่พักใหญ่ ก็ได้พบกับร่างของร้อยโทฤทธิ์โดยความตกใจทั้งคู่ได้จ่อปืนเข้าหากันทันที เพราะต่างฝ่ายต่างไม่มั่นใจว่าคนตรงหน้าจะใช่คนจริงๆหรือเปล่า ร้อยโทฤทธิ์ได้หยิบไฟแช็กซิปโป้ขึ้นมาจุดเพื่อแสดงตนว่าไม่ใช่เสือสมิง ตนจึงไม่ต้องกลัวไฟ ก่อนโยนไฟแช็กให้จ่ามหันแสดงตัวบ้างพร้อมจ่อปืนไปที่หัว จ่ามหันก็ได้จุดไฟแช็กทันทีเมื่อพิสูจน์ตนกันเรียบร้อยแล้วและหาต้นเสียงของน้อยไม่พบพวกเขาจึงตั้งใจที่จะกลับไปหาลุงยักษ์ แต่ระหว่างทางก็ได้พบกับพรานชัดทั้งสามได้พูดคุยกันอยู่สักพัก พรานชัดได้บอกว่า ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกฉันเนี่ยได้พาไอ้น้อยไปอยู่ที่ห้างแล้วล่ะ ก่อนที่จะเดินออกมาตามหานายทั้งสองคนก็ได้เจอไอ้เสือร้ายอยู่เป็นระยะแต่มันก็แฝงเงาไม้หนีไปจนได้ แต่ดูท่าแล้วมันคงเจ็บไม่เบาส่วนลูกน้องคนอื่นของนายก็คงหนีหายออกจากป่าไปตั้งแต่บ่ายแล้วล่ะทั้งสามตัดสินใจที่จะออกล่าเสือสมิงต่อโดยเดินไปแถวดงประดู่อันเงียบสงัดและได้เห็นเงาเจ้าเสือร้ายพรานชัดได้สอบถามว่าจะเอายังไงจะลุยต่อหรือว่าจะรอมันอยู่ตรงนี้ ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังลังเลพรานชัดได้มอบกระสุนลงอาคมให้จ่ามหันและร้อยโทฤทธิ์โดยบอกว่าได้มาจากพระธุดงค์แต่เนื่องจากกระสุนเป็นคนละแบบกับของหมวดฤทธิ์ปืนที่มีจึงไม่สามารถใช้ได้ มีเพียงจ่ามหันที่ได้รับลูกกระสุนอาคมไป ในขณะที่กำลังเดินอยู่พรานชัดก็ได้ชวนคุยเป็นเรื่อยพร้อมบอกว่า ตรวจศพกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะว่าไอ้จ่าแซมมันตายแล้วจริงๆ จ่ามหันในแต่งเงียบเพราะรู้ว่าตัวเองลืมตรวจสอบให้แน่ชัดพรานชัดจึงตำหนิว่า พวกนายก็อยู่ในวงการนี้มานานแล้วนะ ไม่น่าจะลืมเรื่องพวกนี้ เสียดายน่าจะพาเจ้ายักษ์มันมาเดินล่าด้วยเพราะเป็นเด็กหนุ่มที่ดูทรงดีมีฝีมือไม่น่าให้อยู่เฝ้าห้างเลย คำพูดของพรานชัดทำให้จ่ามหันชะงักทันทีเขาเชื่อว่ายักษ์จะต้องรีบตามมาแน่ไม่น่าจะอยู่รอบนห้างจ่ามหันรีบสั่งให้ร้อยโทฤทธิ์ออกห่างพรานชัดทันทีและโยนไฟแช็กให้พรานชัดจุดเพื่อพิสูจน์ตน พรานชัดยิ้มชอบใจก่อนจะโยนไฟแช็กในมือทิ้งหายไปในความมืด ชิบหายแล้วไงกูจ่ามหันคิดในใจพรานชัดที่พวกเขาไว้ใจมาตลอดที่แท้คือเสือสมิงหรือนี่ ทั้งคู่ได้ซัดปืนใส่เจ้าเสือสมิงทันทีแต่กระสุนกลับด้านเพราะมันคือกระสุนลงอาคมปลอมที่พรานชัดได้มอบให้เองกับมือ สมิงพรานชัดได้พุ่งไปตะปบใส่ร้อยโทฤทธิ์ทันทีเล็บของไอ้ลายได้ตะปบไปบริเวณไหล่ของเขาก่อนที่จะหันมาเล่นงานจ่ามหันต่อโชคดีที่ร้อยโทฤทธิ์ยังคว้าปืนยิงช่วยไว้ได้ทันสมิงร้ายเจ็บหนักแต่ก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์มันลุกขึ้นมาหมายจะฆ่าทั้งคู่ให้ได้ทันใดนั้นจ่ามหันก็ได้เห็นชายชรานุ่งโจงกระเบนไม่สวมเสื้อชี้นิ้วบอกหนีไปทางนั้นสิ วิ่งสิไป จ่ามหันรีบคว้าคอร้อยโทฤทธิ์วิ่งหนีไปด้วยกันถึงจะเป็นหน้าผาก็ตามโชคดีที่ผาไม่สูงนักและมีวัชพืชหนานุ่มปกคลุมอยู่พวกเขาจึงรอดมาได้ ทั้งสองพากันหอบสังขารอันสะบักสะบอมหนีไปกันต่อจนได้ยินเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ทั้งสองคว้าปืนขึ้นเล็งทันทีแต่เสียงฝีเท้านั้นก็คือยักษ์นั่นเองแต่จ่ามหันก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่ยักษ์ตัวจริงหรือเปล่า จ่าถ้าจ่าไม่เชื่อว่าเป็นผมจริงๆอ่ะจ่าก็เอาไฟแช็กมาให้ผมจุดดูสิจะได้มั่นใจว่าใช่ผมจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะก่อกองไฟซะตรงนี้ซะเลยแต่ไฟแช็กของเขาทั้งคู่ก็ได้ถูกโยนทิ้งไปแล้วยักษ์ก็ยังพูดไม่หยุด ถ้าไม่โยนมาเนี่ยฉันจะเข้าไปแล้วนะจะยิงก็ยิงแต่เอาเฉียวๆพอนะฉันยังไม่มีเมียเลย ในขณะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดจู่ๆก็มีพลทหารยักษ์อีกคนโผล่ออกมา ลุงหลบไป เสียงของยักษ์อีกคนได้ดังก้องขึ้นพลทหารยักษ์ทั้งสองคนพยายามยืนยันตัวตนว่าตัวเองคือตัวจริงจ่ามหันต์ที่กำลังสับสนจึงนึกถึงคำพูดของยักษ์ขึ้นมาได้จึงถามคำถามสำคัญออกไปว่า เอาละฉันจะถามอะไรบางอย่างคิดดีๆก่อนตอบนะ ไอ้ยักษ์เอ็งรักอะไรมากที่สุดในชีวิตวะ พลทหารยักษ์คนแรกตอบว่ารักพ่อแม่ ส่วนพลทหารยักษ์คนที่สองตอบว่ารักครอบครัว จ่ามหันต์จึงไม่ลังเลตัดสินใจลั่นไกใส่พลทหารยักษ์คนแรกทันทีสมิงร้ายลายพาดกรได้เผยร่างที่แท้จริงของมันออกมามันกำลังจะหนีเข้าป่าไปอีกครั้งแต่ยักษ์ตัวจริงได้สับไกปืนอย่างไวกระสุนพุ่งแหวกอากาศเข้าไปเจาะที่ต้นคอของภรรยาเสือโคร่งยักษ์อย่างจังแทบสิ้นฤทธิ์ร่างของมันได้แปรสภาพอีกครั้งกลายเป็นพรานชัดที่กำลังเดินโซเซเข้าไปในป่าจ่ามหันต์ได้สั่งให้ยักษ์อยู่ดูแลร้อยโทฤทธิ์อยู่ตรงนี้ส่วนตนเองจะตามมันไป จ่ามหันต์วิ่งตามมาจนถึงริมผาก็พบร่างของพรานชัดที่ยืนโงนเงนโซเซจึงถามออกไปว่าพี่ชัด ทำไมทำแบบนี้ ก็ไม่ได้อยากหรอกแต่มันอดใจไม่ไหววะ ทั้งโหยทั้งกระหายทั้งรุ่มร้อนแทบขาดใจเป็นจ่าจะทนได้เหรอจะทนได้สักกี่วัน จ่าสงสัยฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันสงสัยพี่ตั้งแต่แรกแล้วแต่ฉันไม่รู้หรอกนะว่าพี่เป็นอะไรแค่ไม่ไว้ใจก็เท่านั้น ฉันคิดว่าพรานที่มีฝีมืออย่างพี่ทำไมถึงไม่เคยให้คำแนะนำอะไรฉันเลยแม้แต่วิธีรับมือกับไอ้วายร้ายที่เรากำลังตามล่าอยู่ และอีกครั้งก็ตอนที่พี่พูดถึงไอ้พลทหารยักษ์จนทำให้ฉันตังหงิดใจขึ้นมานั่นแหละ ฉันรู้ยังไงมันก็ต้องตามเรามาแน่ อย่ามาปากเก่งไปหน่อยเลย สำเนียกไว้เสียด้วยที่จะรอดชีวิตมาถึงตอนนี้ได้ก็เพราะไอ้แก่นั่นมันยื่นมือเข้ามาช่วยไม่งั้นจ่ากับนายทหารน่ะกูคงตายไปละ เป็นผีไม่อยู่ส่วนผีแต่มายุ่งเรื่องทางโลกกูรู้นะว่ามึงถึงอยู่แถวนี้ ทั้งคู่ได้ประจันหน้ากันอยู่ที่ริมผาเพื่อหวังจะจบศึกในครั้งนี้จ่ามหันไม่รอช้ารัวลูกซองเข้าใส่ร่างของสมิงจำแลงตรงหน้าที่กำลังจะกระโจนเข้าหาตัวเองอย่างไม่ยั้งจนร่างนั้นได้ผละถอยไปที่ริมผาทั้งคู่ต่อสู้กันอยู่สักพักจนจ่ามหันก็ได้ยินเสียงจากชายชาราดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่า ถึงจะล่วงลงผาไปมันก็ไม่เป็นอะไรหรอก อยากจะจัดการมันต้องใช้ปืนอีกกระบอกที่ติดตัวเองมาถึงจะสามารถจัดการมันได้ จ่ามหันไม่รอช้า ควักปืนสั้นโบราณที่ติดตัวอีกกระบอกซัดเข้าไปเต็มๆที่กลางอกของพรานชัด คำสาปที่พรานชัดได้ถลำลึกลงไปในเดรัจฉานวิชา จนตนเองได้กลายเป็นเสือสมิง ได้ค่อยๆเลือนหายไป พรานชัดดิ้นทุรนทุรายอยู่พักหนึ่ง จนสุดท้ายก็แน่นิ่งไป ปิดตำนานสมิงเขาขวาง หมดเวรหมดกรรมสักทีนะพี่ชัด จ่ามหันพูดงึมงำอยู่ในลำคอ และหยิบปืนพกโบราณขึ้นมาส่องผ่านแสงจันทร์ พร้อมด้วยความสงสัยถึงสาเหตุ และที่มาของปืนโบราณกระบอกนี้ จากเรื่องราวที่เขาเคยได้ยินมา แต่ก็ไม่อาจสืบทราบได้ว่าทั้งหมดนั้น มีความจริงอยู่สักกี่ส่วน จ่าได้เก็บปืนเข้าไปในเสื้อ ประนมมือขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาที่มาช่วยเหลือ และได้มองเห็นชายชราที่มีลักษณะน่าเกรงขามคนเดิม ยืนอยู่ไกลๆได้มาเตือนให้ระวังถึงอนาคตในภายภาคหน้า และหันหลังกลายร่างเป็นเสือโคร่งสูงเฉียดเมตรครึ่ง อย่างที่พรานชัดได้เคยกล่าวไว้ แล้วหายเข้าป่าไป จ่ามหันค่อยๆลำดับเหตุการณ์ช้าๆ ทุกอย่างมันลงตัวกันพอดิบพอดี ว่ากลุ่มของร้อยโทฤทธิ์ได้พบกับเสือเจ้าป่าเจ้าเขาที่ตั้งใจมาเตือนให้กลับไปตรงกลางทางพอดี แต่ก็เข้าใจผิดว่าเสือตัวนั้นคือเสือสมิง จึงได้ตกใจและยิงใส่ ทั้งที่แท้จริงแล้ว เสือสมิงนั้นได้แฝงร่างมาในรูปของยอดพราน แท้ที่จริงแล้วชายชราที่เข้ามาช่วยจ่ามหันก็คือเสือเจ้าที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองป่าแห่งนี้ อีกครั้งเขายังได้เตือนให้ระวังภัยร้ายที่กำลังจะมาถึง สุดท้ายแล้วในภารกิจครั้งนี้ก็มีนายทหารเสียชีวิตถึง2คน คือจ่าแซมและน้อย ส่วนพลทหารของหมวดฤทธิ์ที่เหลือก็ได้ตามมาจนพบ ท่ามกลางการเฝ้ารอของชาวบ้านที่หมู่บ้าน ก็มีเสียงดังมาจากร้อยโทฤทธิ์ว่า ไอ้ลายมันตายแล้ว ไอ้ลายมันตายแล้วโว้ย ท้ายที่สุดแล้วหัวหน้าชุดอย่างร้อยโทฤทธิ์ก็ได้รับความดีความชอบและคำชื่นชมจากชาวบ้าน และได้ยกตนขึ้นเป็นผู้ที่ปราบเสือสมิงเอง ส่วนจ่ามหันก็ได้แต่ยืนยิ้มกริ่มอยู่กับพลทหารคู่ใจอย่างยักษ์ เรื่องราวของสมิงเขาขวางเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของจ่ามหันและพลทหารยักษ์ก่อนจะนำไปสู่เหตุการณ์ธี่หยด เหตุการณ์ถัดไปจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในรายการแค่อยากเล่าจากมงกุฎไพร สุดท้ายนี้ผมก็อยากขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังจนจบและขอโทษทุกคนที่ทำให้รอมานานเกือบปีตอนนี้ผมกลับมาแล้วครับสัญญาว่าจะนำเรื่องราวสนุกๆน่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังทุกคนอยากฟังอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับขอบคุณและขอโทษจากใจครับ